เอาต้นนี้พอเลยพี่น้องมึงนี่ครับ มาตรฐานครับบ้านเนี่ยนี่ ปาดพี่น้อง เอ้ยหลายก็ด้วยอยู่วัดว่าท่าน
อยู่ฟาร์มหลังยังไม่ได้ลงไปเอาอยู่เลย
วัดอยู่ฟาร์มลางอีกพี่น้อง ไข่นะครับพี่น้องนี่ไข่ไข่ไข่เพิ่นว่า อันนี้ก็ไข่อีกเนี่ยหลายก็ด้วยอยู่วัดจังได๋บัดเนี่ย บรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้องครับนี่ครับ ก่อนจะเข้าบ้านพี่น้องนะครับ ก่อนจะเข้าบ้านเก็บมะนาวไปฝากบ่าวเยาครับ เนี่ยพี่น้องมาเก็บมะนาวกันครับพี่น้องครับนี่ครับ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับตอนแลงๆครับพี่น้อง เฝ้าจักหน่อยครับมื้อเนี่ย โอ้ถุงกันนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวนะครับ บ่มีอันนี่ครับกล้องใส่ไปใส่มาอยู่ น่าจะ นี่ครับมือหนึ่งถือบักนาว <laughs> ถือถุงบักนาวพี่น้อง ถือถุงบักนาวชมบรรยากาศน้ำกันพี่น้องครับเฝ้าจังหน่อย มืดแล้วนี่ครับบ่ขึ้นครับหาเอาต้นต่ำๆครับ เอาน้ำขังร่องนี่แหละโอ้กล้องก็จะเป็นอย่างไหนอย่างหลังนะครับพี่น้องนี่ เลมอน เบาเยาว่าบ่เอาหลายดอกกันเอาจังหน่อยหั่น โอ้อยู่ไหนเด้อครับนี่ได้บ่ นี่ครับ ภาพเป็นได้น้อยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ อาจจะสั่นจังหน่อย หาน้ำหัวร่องครับพี่น้องไม่ต้องไปไกลนะครับ เลมอนครับเลมอนเก็บเลมอนไปฝากบ่าวเยาคือเอาครับพี่น้องเนี่ย วิถีชีวิตแรงงานไทยเฮาพี่น้องป๊าดพี่น้องซ้อนมาพี่น้องพวกเนี้ย บ่เป็นหน่วยๆนะครับหน่วยหนึงประมาณแปดเครื่องโล กล้องก็จะสั่นจังหน่อยนะครับโอ้หุ่นหน่วยหนึงยังถึงเอาถึงมาเนาะครับพี่น้อง บ่เอาหลายดอกบ่าวเยาว่าเอาจักสี่หาหน่วยพันเพิ่นว่า ผมก็สิเก็บให้จนเต็มถุงแล้วพี่น้อง นี่ครับได้มาเก็บแล้วเนาะพี่น้องเก็บมันเต็มถุงเลย ครับ โอ้หอมพี่น้องหอมกินหอมห่วยๆเลยเลมอน หอมกับบักนาวบ้านเฮานี่ครับออกดอกกับพี่น้อง คือว่าพวกนี้เพิ่น เพิ่นก็จะล้นทิ่มเลยพี่น้องจังหน่อยเนี่ยนี่ครับ ล้นทิ่มก็จะเป็นหน่วยใหม่แล้วโอ้ต้นนี้สามหน่วยพี่น้องมาตรฐานนี่ ต้นนี้สามหน่วยบางต้นก็หลายหน่วยพี่น้อง เพิ่นเก็บบ่เบิดที่แรกๆครับนี่หนึ่งหน่วยครับ โอ้กล้องก็จะเป็นอะไรเนาะครับอย่าง เป็นหน่วยหน่วยเลยพี่น้องเบิ่งครับกำบ่หุ่มครับพี่น้องหน่วยเลมอน แปะเครื่องโลผมว่า เอาบ่หลายครับพี่น้องฝากเบาเยาจักหน่อยชมบรรยากาศน้ำกัน เดี๋ยวผมก็จะไปอัน อู้ต้นนี้พี่น้องพอเลย เอาต้นนี้พอเลยพี่น้องมึงนี่ครับ มาตรฐานครับบ้านเนี่ยนี่ ปาดพี่น้อง พุ่น หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดแปดโอ้ต้นเดียวพอพี่น้อง แปดหน่วย มาตรฐานครับเดี๋ยววางมือนี่ก่อนครับพี่น้องนี่ถุง วางมือนี่ก่อนมาเก็บกันครับพี่น้องจะสั่นจังหน่อยมือ หน่อยๆบ่เอาดอกพี่น้องหน่อยๆอาจจะบ่เอาต้นหน่วยใหญ่ครับพี่น้อง นะครับ เฝ้าจังหน่อยพี่น้องมื้อนี้มืดแล้ว ก่อนเลิกงานพี่น้องนี่ครับ จะไปเอาไข่ ขอไข่เบาเยา ไปทอดกินแล้งพอดีพี่น้องกับข้าวแล้ง พอดี เก็บคือเก่าแล้วครับพี่น้องที่แรกว่าจะเบาด้วยนี่ก็พอดีกินนะพี่น้อง ว่าจะเบาก็เอาไว้เดี๋ยวเพิ่นก็ล้นถิ่มคือเอานะครับ ครับ อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง ขอไข่เบาเยาว่าจะไปทอดกินแล้งพอดีพี่น้องก็เลยถามเพิ่น เพิ่นว่าบ่มีบักนาวหั่นบ่มีบักนาวก็สิได้เก็บไปฝากเพิ่นนำนะครับพี่น้อง นี่ครับ บางเทื่อพี่น้องทางอื่นมา ใครเจ้าบ่มีก็เบาเยาเพิ่นก็ฝากพี่น้องไปจังซี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮานะครับ นี่ครับ คนไทยในประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง มีหยังก็แบ่งปันกันกินคือเก่าบ่มีการซื้อขายกันพี่น้อง แล้วก็ของในสวนกับหัวหน้าเพิ่นก็จะบ่ค่อยแพงเพราะว่าเพิ่นรู้จักว่าคนไทยบ่ขาย นะครับคนไทยบ่ได้ขายมีแต่แบ่งปันกันกิน ครับเบิ่งเนี่ยพี่น้องเพิ่นล้น เต็มพื้นเดี๋ยวพาไปเบิ่งจังหน่อยครับถ้า นี่แหละครับแต่เฮาบ่เอาเพิ่นก็จะล้นถิ่มซื่อๆนะครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่เอาแล้วบ่เก็บเอาแล้วครับนี่ นี่ครับ งามๆพี่น้องงามๆโอ้เพิ่นว่าเอาจักสี่หาหน่วยหั่นผมจัดให้เต็มถุงคือเอาแล้วครับพี่น้องของฟรี ของฟรีนี่ครับ เห็นมันกล่องครับ ของฟรีจัดให้เต็มถุงเหมือนเดิมไม่ต้องห่วง ไม่มีพลาดครับพี่น้องของฟรี หอมพี่น้องหอมกิน หอมมาถึงพี่เลย ครับหอมห่วยๆ ปาดครับเต็มถุงแล้วพี่น้องไม่มีหมองไปแล้ว เอาอีกจังหน่วยครับพี่น้องเหลืออยู่สองหน่วยอยู่หนึ่งขั้นเดียว โอ้ หน่วยนี้อยู่ไหนพี่น้อง เอานี่พี่น้องง่ายกว่าครับนี่ นี่ครับ เอานอกๆเลยมีทุกต้นพี่น้อง นี่ครับเอาอยู่นอกๆนี่ครับ ง่ายกว่า นี่ครับ ปาดผุนหน่วยหนึ่งพี่น้อง เอา จัดใส่เต็มถุงคือเอาแหละครับ ว่าสิพอแล้วก็เอาอีกคือเอาครับ ครับ หน่วยกล้องก็จักสิเป็นยังไงพี่น้อง ไทยผู้เดียวครับ มาตรฐานครับพี่น้องบ้านนี้ถือว่ามาตรฐานครับ พุ่นหลายๆพี่น้องเอาหนีว่าเบิดครับหลายครับ พุ่นแต่ละต้น เบื้องต้นนี้พี่น้องล้นลงเต็มเลย ครับ แต่เขาว่าเก็บออกก็สิแบบนี้ครับมันแก่แล้วมันมันแก่แล้วมันก็จะล้นลงก็ทิ้งซื่อนะครับ จัดเต็มให้เบาเยาเลยครับพี่น้องนี่ ครับ จัดเต็มให้เบาเยาไปเลย โอ้ มัดถุงเลยพี่น้องพี่น้องมันครับ ว่าจะเบาดอกพี่น้องเอาคือเอาล่ะ ต้นนี้ก็ได้ เสียดายเพราะว่าเดี๋ยวคนก็ไปฝากพี่ฝากน้องคือเอาย้ำพี่น้องมาหาเอาผักเอาหยังมาให้ ครับ เก็บเอาให้หมด ครับเดี๋ยวเพิ่นก็ออกลูกไม่แล้วพี่น้อง ครับ โอ้หน่วยหนึ่งทั้งหมดครับพี่น้องแต่บ่เอาหรอกครับมันสูง เก็บเอาต่ำๆพี่น้องง่ายๆเลยครับ มาตรฐานครับพี่น้องโอ้มัดบ่ได้ถุงขาดพี่น้อง ถุงขาดแล้ว จะได้มัดถุงแล้วครับบัดนะคุณ อ่าถุงขาดหนักนะพี่น้องอย่าว่าบ่หนักนั่นหน่วย ว่าเป็นหน่วยน้อยๆนะครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศวิถีชีวิต แรงงานไทยเขาครับพี่น้องมีหยังก็แบ่งปันกันฝากกันคือเอาครับพี่น้องก่อนเลิกงาน เพราะว่าก็จะเป็นทางผ่านของผมอยู่แล้วนะครับพี่น้องไอ้สำหรับแคมป์เบาเย้านะครับแค่ว่าผมก็จะเลี้ยวไปจักหน่อย จากจากเขาชิบูนผมก็จะเลี้ยวไปหาเพิ่นจักหน่อยนี่ครับพี่น้อง เลมอน ลูกใหญ่ๆ นะครับฝากกันคือเอาพี่น้องเบิ่งเอารถหน่วยใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาครับพี่น้องเลมอน ปาดตอนซ้อนหลายพี่น้องเบิ่ง นะครับ แต่ละหน่วยพี่น้อง บ่เป็นหน่วยนะครับแต่ละหน่วยนะครับ เลมอนหอมครับพี่น้องหอมกินหอม นี่ครับหน่วยหนึ่งไงครับพี่น้อง กินหอมแห้งพี่น้องแต่ละหน่วย อืม กินหอมครับพี่น้องแต่ว่าจะมีเมล็ดนะครับสำหรับเลมอนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับวิถีชีวิตแรงงานไทยครับพี่น้องมีหยังก็แบ่งปันกันก็ฝากกันคือเก่านะครับ เต็มถุงพี่น้อง จะมัดได้บ่ได้ยังบ่ฮู้อยู่ครับนี่เต็มถุงเลย นี่ครับ เต็มถุงเลยเพิ่นว่าจักสี่หาหน่วยพี่น้องใส่จัดเต็มถุงคือเก่าแล้วผม ครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดก็ ฉีดยาก็จะเลิกมืดจังหน่อยพี่น้องบ่มีบ่มีเวลาที่ว่าจะเลิกตะเว้นแล้วก็ไปหาถ่ายคลิปนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับมีเวลาก็แวะจังหน่อยพาพี่พี่น้องชมบรรยากาศถ่ายคลิปให้เบิ่งพอได้เบิ่งนำกันสั้นๆครับพี่น้องบ่ยาวครับ เดี๋ยวก็จะเอาบักนาวแวะไปฝากบ่าวเย้าพี่น้องฝากบ่าวเย้าแล้วก็จะกลับบ้านเรื่องงานนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ฉีดยาบักม่วงนี่ ก็คือว่าหัวหน้าเพิ่นให้เลิกค่ำครับพี่น้องเพิ่นต้องการฉีดให้ได้หลายๆเพราะว่า มันไอ้มันจะบ่ทันครับพี่น้องมันจะฉีดบ่ทันบักม่วงมันหลายนะครับพี่น้องครับ นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับน้อยโคกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามา ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกลางมาโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องๆครับ นี่ครับจะได้กลับแล้วครับพี่น้องบ้านจะจะได้เอาเงาไปขึ้นรถแล้วนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามรับชมต่อครับพี่น้องเดี๋ยวจะจะถ่ายบรรยากาศที่ว่าไปเอาไข่ครับพี่น้องไปเอาไข่น้ำเบาเย้าจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง ตอนไปเอาไข่นะครับเบิ่งบรรยากาศแล้วก็จะกลับบ้านครับพี่น้องครับครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับ ฮอดแล้วครับพี่น้องฮอดแล้วฮอดแคมป์เบาเย้าแล้ว เอาเนี้ยไปคือหลายคนเนี่ยเนาะมีพี่น้องทางไหนแน่นอนนะ มีพี่น้องทางไหนเนาะนี่มามือเนี่ย เอาเอาสวัสดีครับเนี่ยพี่น้องทางไหนนะครับ เนี่ย เอาขึ้นหน้าคุ้นๆอยู่ครับเนี่ย
โอ้ก็ได้มะม่วงมะม่วงมานะ
มาพี่น้องทางไหนขึ้นหน้าคุ้นๆอยู่เนี่ย
โอ้พี่น้องทาง
เบิ่งไกลๆด้วยพี่น้องเนี่ย
ทางนี่แหละครับ
โอ้พี่น้องทางไหนลอยมาซะเนี่ยโอ้ยลอยมาจากไหนเนี่ย หนุ่มอุบลพี่น้องเอาหนาวบ่เยา
โอ้ยขอบ้านหนองม่วงบ่แม่นติ
เอ้ยบักหนาวแล้วบ่บักม่วงนี่น่ะแต่แท้เอามาซิมมึงรู้กันว่าบักม่วงน่ะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องแวะเอามาให้เพิ่นนิดหน่อยก็สิกลับแล้วครับ เลิกงานค่ำมื้อนี้แวะเอามาฝากเอามาซิมด้วยเอามาให้หนุ่มอุบลซิมมึงลูกม่วง
ของหน้าหวานตัวน่ะเออกินเบิ่งเจ้า
บักหนาวหวานหนาวหวาน
หวานป่ะเอ้า
<laughs> เอา มีหอทหารไหมมาทั้งกันนะ
ฮะ ไหน
มันเป็นทหารไหม
อาหารไหม
โอ
โอ้มันก็เป็นจุกดีแท้ของหน้าของยัง
้ ฮะ
หน้าของยังก็เป็นจุก
หนาวยังเอาคือเป็นจุกดีเถอะ
อยากผมเป็นหัวนมเหรอเนี่ย
เออ คือกักตี เอ้ยคักอยู่
สมโย
เพิ่นน่ะสมอยู่
บ่ได้ยินบ่
เดี๋ยวก็จะเอาไข่พี่น้องไข่แล้วก็จะกลับแล้วไปไหนมาจังไหนก่อน
เจ้ายังแข็งกันน่ะ
ฮะเอาบ่หลายเอาพอได้กินหน่อยพี่น้องเพิ่นเอาไปจักสองแผงก็ได้
นี่
บ่หลาย
จะย้อยทำไหนล่ะ
ฮะใส่ดูหลายสำไหนกันเนี่ย
หลายมี โอ้ยหลายก็สวยอยู่วัดอีก
ฮะ เอ้หลายก็ด้วยอยู่วัดว่าท่าน
อยู่ฟาร์มหลังยังไม่ได้ลุกไปเอาอยู่เลย
ว้าอยู่ฟาร์มลางอีกพี่น้อง ไข่นะครับพี่น้องนี่ไข่ไข่ไข่เพิ่นว่า อันนี้ก็ไข่อีกนะหลายก็ด้วยอยู่วัดจังได๋บัดเนี่ย
โอ้สวยร้ายกว่าสวยอยู่วัดนี้ตัวนี้
ฮะ ไอ้หนุ่มอุบลแล้วเมีย
พอคอยเอาไปได้
เอาบ่ได้คือกันจักรยานพี่น้อง
อันนั้นอยู่ฟาร์มหลังกัน
<laughs> ปั๊มรางอีกเพียบมา
นี่อยู่นี่
บ่อยู่นี่บ่โอ้บ่เอาบ่เอาหลายปานนั้นเอาหน่อยๆเอาไปพอได้ไปกินพอแล้ว นี่ครับ
ยามยามบ่มีคนอยากได้ได้ช่วงนี้
นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
ยามก็อยากได้โอ้บ่เหลือ
เดี๋ยวก็ได้ไข่แล้วก็จะกลับแล้วเอ้านี่ยังเฮ็ดยังกินตำหุ่งบ่
หมูครับ
เอาเด้ลงพากันลงมาซอยงานพี่บ่
แม่นครับ กลับมาอีกแล้ว
โอ้ผู้บ่าวกลับมาอีกรอบไม่เฮ็ดหยังเนี่ยมาเลี้ยงไก่หรือว่าไม่เฮ็ดหยัง
มาสั่งไก่ครับ
มาสั่งไข่
แม่น
โอ้มาซอยงานทางนี้ไข่กำลังหลายพี่น้อง เลยได้มาซอยงานเนี่ยผมตำบักหุ่งจั่ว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 อยู่พุ่น ผู้บ่าวทางไหนก่อนเนี่ย
นี่ครับ กาซินครับ
กาสินครับบ่าวกาสินกำลังตำบักหุ่งพี่น้องบ่าวกาสิน
ย้อนอันไหน
อันนี้ได้ยังมากินเนี่ย
เพิ่นว่าสิทอดปลาครับ
นี่เรา
ได้มาใส่ป่าเนี่ย
ไปแห่งครับ
ปลาแห้งมาจากบ้านมันแล้วครับ
ป่าออกมาจากบ้านเฮาน่ะ
ครับ
จักเดือนแล้วเนี่ย เอามาได้จักเดือนแล้ว
บ่ละมัวเดือนละ
โอ้ส่งมาบ่
แม่นไทยมาใหม่นะ
โอ้ฝากมานำคนไทยมาไหม นึกว่าเอามาแต่เอามาบ้านผมก็เหลือหลายแต่ตอนนี้นะ
อยู่มาสามปีแล้วมันก็พูดเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็สิลาก่อนนะครับนี่จาก จะนี่จากนุ่มหมู่บนนี่จากเบาเย้าแล้วจังหน่อยกินยังเอกนี่ก็ได้
สาหร่าย
โอ้ยหาแต่เนื้อกิน พุ่นน่ะ ฟิงไฟพร้อมกินสลายพร้อมพุ่น กินแต่แซ่บก็นั่นเนี่ย
มันฝากปาก
<laughs> ฟาดฟาดมันมาครับพี่น้องประมาณนี้ครับบรรยากาศเดี๋ยวผมก็จะได้กลับแล้วครับ